นี่คือภาพของกษัตริย์นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงตรากตรำพระวรกายเพื่อราษฎรของพระองค์ การบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศมาเป็นเวลาเกือบหกทศวรรษนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในทุกพื้นที่ที่มีราษฎรของพระองค์อยู่ ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินดังกล่าวเปรียบประดุจการสร้างพระคลังข้อมูลด้านการพัฒนา สิ่งที่ได้ตามมาคือการนำพระปรีชาสามารถในการประยุกต์จากความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของพระองค์ท่าน ก่อเกิดเป็นโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สามพัน โครงการ เพื่อพระราชปณิธานที่ต้องการให้ราษฎรของพระองค์ท่านสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืนและพึ่งพาตนเองได้ตลอดไป